สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮีลใจธรรมะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งต่างๆนั่นคือเรื่องของการปล่อยวาง คุณอาจจะเคยได้ยินคำว่าปล่อยวางมานับครั้งไม่ถ้วนแต่เคยสงสัยไหมครับว่าสิ่งที่พระอริยะใช้ฝึกใจจนไม่ทุกข์นั้นคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเคล็ดลับการปล่อยวางแบบพระอริยะเพื่อให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายและมีความสุขครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองตอบคำถามในใจผมหน่อยนะครับว่า คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ที่เกิดจากการยึดติด ยึดติดในตำแหน่งหน้าที่การงานยึดติดในตัวตนของเราเองว่าต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้หรือยึดติดในความสัมพันธ์ว่ามันต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ และเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังเราก็เกิดความทุกข์ทันทีใช่ไหมครับ คุณเคยคิดไหมว่าการจะใช้ชีวิตโดยปราศจากความทุกข์เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆครับ ถ้าคำตอบของคุณคือใช่คุณมาถูกที่แล้วครับเพราะในตอนนี้ผมจะพาคุณไปไขความลับของเคล็ดลับการปล่อยวางแบบพระอริยะครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าการที่เราสามารถก้าวข้ามความทุกข์ได้อย่างรวดเร็วนั้นไม่ได้อยู่ที่การหลีกหนีปัญหาครับแต่อยู่ที่การที่เรามีเครื่องมือที่จะวางความทุกข์ลงได้ต่างหากครับ หลายคนอาจจะคิดว่าการปล่อยวางเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่ทำยากครับ แต่ผมจะบอกคุณว่ามันมีหลักการและวิธีการฝึกฝนที่ชัดเจนครับ และเมื่อคุณได้ลองทำแล้วคุณจะพบว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ใจของคุณเบาสบายขึ้นและพร้อมรับมือกับทุกปัญหาได้อย่างสงบ ในวันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อมกันครับว่าอนัตตาและปฏิจจสมุปบาทซึ่งเป็นคำสอนสำคัญในพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับการปล่อยวางอย่างไรและที่สำคัญที่สุดคือคุณจะนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างเพื่อให้คุณสามารถปล่อยวางความทุกข์และมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขความสงบและความเบาสบายครับ เตรียมตัวเปิดใจให้พร้อมนะครับเพราะความเข้าใจที่เรากำลังจะเปิดเผยต่อไปนี้อาจเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อความทุกข์และการใช้ชีวิตไปตลอดกาล
เมื่อกี้ผมได้ทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะมาเรียนรู้การฝึกวางจากสิ่งที่ยึดใช่ไหมครับ หลักการเหล่านี้เป็นแก่นสำคัญที่ผสมผสานระหว่างหลักธรรมในพระพุทธศาสนาและแนวคิดทางจิตวิทยาที่ทันสมัยครับ เคล็ดลับที่หนึ่งการพิจารณาอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเรา ปัญหาหลักของการยึดติดคือ การที่เรามองว่าสิ่งต่างๆที่เรามี หรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นของเราครับ เรามักจะเผลอคิดว่าร่างกายของเราคือตัวตนของเรา ความรู้สึกของเราคือตัวตนของเรา หรือแม้แต่กระทั่งทรัพย์สินที่เรามีก็คือตัวตนของเรา เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไป เราก็เกิดความทุกข์ครับ ธรรมะ อนัตตา ในทางธรรมะ อนัตตาคือหนึ่งในไตรลักษณ์ครับ หมายถึงความไม่ใช่ตัวตนครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรา ความรู้สึกของเรา หรือความคิดของเรา ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ตัวเรา ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยใจอยากของเราครับ เมื่อเราเห็นความจริงนี้แล้ว เราจะสามารถปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นลงได้ครับ เราจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่ใช่ของเราตั้งแต่แรกครับ เคล็ดลับที่สอง การเข้าใจปฏิจจสมุปบาท เหตุเกิดจากปัจจัย อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราเป็นทุกข์คือ การที่เรามองว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นความผิดของคนอื่นครับ เราไม่เข้าใจถึงเหตุและปัจจัยที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น ทำให้เราวนเวียนอยู่กับความทุกข์ไม่รู้จบครับ ธรรมะ ปฏิจจสมุปบาท ปฏิจจสมุปบาทคือหลักการที่อธิบายถึงการเกิดขึ้นพร้อมกันของเหตุและปัจจัยครับ พระพุทธองค์ทรงสอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลก ล้วนมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดขึ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาลอยๆครับ ความทุกข์ของเราก็เช่นกันครับ เกิดจากเหตุปัจจัยเช่น ความยึดติดในสิ่งต่างๆ เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้แล้ว เราจะสามารถแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหาได้ครับ เราจะไม่โทษโชคชะตาหรือโทษผู้อื่น แต่เราจะหันมาแก้ไขที่ตัวเราเอง ซึ่งเป็นต้นเหตุของความทุกข์ที่แท้จริงครับ เคล็ดลับที่สาม การไม่ถือครอง การเป็นอิสระจากความทุกข์ สุดท้าย เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดของการปล่อยวางคือ การไม่ถือครองครับ เราไม่ได้หมายถึงการที่เราไม่มีทรัพย์สิน หรือไม่มีความสัมพันธ์นะครับ แต่หมายถึงการที่เรามีสติอยู่เสมอว่า สิ่งต่างๆที่เรามีนั้นเป็นเพียงชั่วคราว และพร้อมที่จะปล่อยวางได้เสมอเมื่อถึงเวลาครับ ธรรมะ เนกขัมมะ และวิเวก ในทางธรรมะการไม่ถือครองเกี่ยวข้องกับเนกขัมมะ การออกจากกามคุณ และวิเวก คือความสงบจากกิเลสครับ การที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งต่างๆได้โดยไม่ยึดติดในมัน จะช่วยให้จิตใจของเราเป็นอิสระจากกิเลสครับ และเมื่อจิตเป็นอิสระแล้ว เราจะพบกับความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใดๆเลยครับ เมื่อเราเข้าใจความหมายและพลังของการปล่อยวางแบบพระอริยะแล้ว คำถามสำคัญคือ แล้วเราจะเริ่มลงมือทำอย่างไรในชีวิตประจำวัน เพื่อที่เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายและมีความสุข ผมจะพาคุณไปสู่ภาคปฏิบัติที่จับต้องได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงครับ ผมอยากชวนคุณมาลองทำภารกิจปล่อยวางง่ายๆครับ โดยคุณสามารถทำได้ในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ก็ตามครับ
ลงมือทำวันนี้ การไม่ถือครองคือการครอบครองความสุขที่แท้จริง ผมอยากให้คุณลองเริ่มต้นทำสิ่งเหล่านี้ในทุกๆวัน โดยเฉพาะช่วงที่คุณรู้สึกยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับตัวเองครับ ฝึกปล่อยวางความคิด อนัตตา สังเกตความคิด ทุกครั้งที่คุณรู้สึกว่ากำลังคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ให้คุณหยุด แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่เป็นแค่ความคิด มันไม่ใช่ตัวตนของเรา การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถแยกตัวเองออกจากความคิดได้ครับ ฝึกสติ ลองฝึกสติง่ายๆ ด้วยการหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ การทำเช่นนี้จะช่วยดึงใจของคุณกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และลดการคิดฟุ้งซ่านครับ ฝึกมองหาเหตุปัจจัย ปฏิจจสมุปบาท วิเคราะห์ปัญหา เมื่อคุณเผชิญกับปัญหา ให้คุณลองวิเคราะห์ดูว่าอะไรคือเหตุและปัจจัยที่ทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นครับ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และไม่โทษโชคชะตาหรือคนอื่นครับ ยอมรับความจริง เมื่อคุณเจอสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่น การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ หรือการกระทำของคนอื่น ให้คุณยอมรับความจริงนั้น และปล่อยวางความพยายามที่จะควบคุมมันครับ ฝึกการไม่ถือครอง เนกขัมมะ ฝึกบริจาคสิ่งของ ลองทบทวนข้าวของเครื่องใช้ที่คุณมีครับ อะไรที่ไม่ใช้แล้ว ไม่จำเป็นแล้ว ลองนำไปบริจาคครับ เพราะการทำเช่นนี้จะช่วยฝึกการปล่อยวางทางวัตถุ ซึ่งจะส่งผลดีต่อการปล่อยวางทางใจครับ ใช้ชีวิตอย่างไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปครับ เช่น ไม่ยึดติดในตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือไม่ยึดติดในความสัมพันธ์ว่ามันต้องเป็นไปตามที่เราต้องการ การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขและเบาสบายครับ จำไว้นะครับ ว่าการไม่ถือครองคือการครอบครองความสุขที่แท้จริง การที่เราสามารถปล่อยวางสิ่งต่างๆลงได้ จะช่วยให้เราพบกับความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ต้องขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอกใดๆเลยครับ
ตลอดชั่วโมงที่ผ่านมาเราได้เดินทางสำรวจเคล็ดลับการปล่อยวางแบบพระอริยะ เราได้เรียนรู้ว่าการพิจารณาอนัตตาช่วยให้เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ การเข้าใจปฏิจจสมุปบาทช่วยให้เรามองเห็นเหตุและปัจจัยของความทุกข์ การไม่ถือครองคือการครอบครองความสุขที่แท้จริง วันนี้คุณได้ค้นพบกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วครับ คุณได้เรียนรู้วิธีการที่จะวางได้ใจเป็นสุข โดยไม่ต้องกลัวหรือหลีกหนีอีกต่อไป จำไว้ว่าการไม่ถือครองคือการครอบครองความสุขที่แท้จริง คุณมีพลังในการสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ด้วยตัวคุณเอง ชีวิตที่มีความสุขและเบาสบายเริ่มต้นจากการปล่อยวางของคุณเองครับ ขอให้ทุกท่านนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ และผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุข ความสงบและความเบาสบายอย่างแท้จริง และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ